ครับแม่บัดนี้การเลี้ยงงัวนี่สร้างรายได้ให้แม่จั่งใดก่อครับ
เว้าเรื่องเลี้ยงงัวเนาะ คันเราเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงขาย มันก็คันเราบ่มีแบบว่าเราขัดสนจั่งซี้เราก็ขายมันก็พอได้ใช้
ครับ
แต่ว่าคันเราเลี้ยงเราบ่จำเป็นเราก็บ่อยากขายคือเราเลี้ยงเราก็รักมันนั่นนะ
อื ม ครับ
ก็เลยบัดคันมันหลายโตมันก็สิได้ขายคือว่านั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่ทันหลายก็เลย มันยังแรงพอสู้อยู่ก็เลยสู้ไปก่อน
ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านสองคอนนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะครับมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาถามเคล็ดลับการเลี้ยงงัวนะครับจากแม่สายทอง ซึ่งงัวเพิ่นอ่าดูสีสันสดใสแล้วก็อ้วนผิดหูผิดตานะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับอีหยังมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเฮาสิไปคุยกับแม่สายทองนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับขออนุญาตให้แม่แนะนำตัวนะครับ
แม่สายทองสุโธสา
ครับ
บ้านสองคอน ตำบลตบหู อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานี
ครับอ่าครับแม่ได้เลี้ยงงัวมาโดนหรือยังครับ
ห้าปีแล้วจ้ะ
ห้าปีครับอ่าก่อนหน้านี้แม่ให้แม่เฮ็ดหยังอยู่ครับ
แม่ก็ขายของชำอยู่ในบ้าน
ครับ ขายของชำอยู่ในบ้าน ครับอ่าเป็นจั่งใดเฮาจั่งได้หันมาเลี้ยงงัวบัดนี้
แม่น ก็ใจรักนี่ล่ะ ก็อยากเลี้ยง เพราะว่าเคยเลี้ยงหั้นนะ
อ๋อด้วยใจฮักเนาะ
แม่นเห็นหญ้าหลายหลายก็อยากเลี้ยงงัวจั่งซี้
ครับ อ๋อมีหญ้ามีหยังก็อยากหันมาเลี้ยงงัว
อืม
ก็เป็นการเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นแม่แม่เลี้ยงจักโตก่อนครับ
ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งเอามาไว้นำลูกสาว
อ๋ อ
มันก็ออกลูกมาก็ได้ ได้สองตัว บัดนี้ก็เลยเอาให้หลานไป แม่ลูกก็เอาเอื้อยมันไว้หั้นนะ
ครับ
บัดนี้ว่ามันน้อยก็ซื้อมาตื่ม
อืม
ซื้อมาตื่มสองตัว
ครับอายุนี่แม่เน้นแบบใดเกาะเลี้ยงเป็นจั่งใดเกาะเลี้ยงงัวงามบ่ครับหรือว่างัวจั่งใด
ก็เลี้ยงงัวบ่แม่นงาม แต่เลี้ยงงัวกลางกลางพอไปพอมาจั่งซี้นะ
กลาง
บ่ถึงกับว่าน้อยแรงใหญ่แรง
อืม
เลี้ยงนี่ล่ะรุ่นนี้ล่ะ
ครับเป็นจั่งใดคือเห็นหัวหลุนๆหลินๆแซวอยู่นี่แหม
หัวหลุนหลุนนี่มันหลุนเองมัน
หลุนธรรมชาติบ่ครับนี่
แม่น
โอ้แม่นี่สมพ่อพันธุ์ดีติเนาะ
ตัวนี้พ่อพันธุ์บ่แม่นอันนั้นดอก พ่อสมโคมแต่มันหักเป็นหลุน
อ๋อสมโคมแต่ว่าเพิ่นเป็นหลุนนะครับตัวนี้โอ้ยงามของแม่เพิ่นเด้อตัวแม่เนาะอายุเพิ่นจักเดือนกว่าครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ปีกว่าแล้วเดะจ้ะ
ได้ปีกว่าครับ
แม่น
บัดนี้ตัวตัวหลังนี่ครับตัวหลังกับหัวหลุนคือกันแม่
ตัวนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
จักสิลุ้นบ่ลุ้นก็บ่รู้
จักสิลุ้นบ่ลุ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันมีเขา
<laughs>
นะครับเจ็ดเดือนของแม่เพิ่นนะครับ
แม่
อ๋อตัวนี้เพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่ครับหรือว่าจังได
ตัวนี้ลูกลูกแม่นี่ล่ะแม่มีนาตัวนี้ลูกแม่หวานนี่
อ๋อ
แม่น้ำหวาน
ลูกแม่มีหน้าแต่ว่าตัวนั้นเพิ่นก็มีน้องแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นกำลังได้น้องกำลังได้ลูกสองตัว
กำลังได้ลูกสองนะครับตัวนี้ โอ้ลูกเพิ่นก็ให้ลูกงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าของแม่นี่คือจังขนเหลื่อมๆงามๆแหม แม่มีเคล็ดลับอีหยังในการเลี้ยง
แม่ก็บ่ได้มีเคล็ดลับหยังแหล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์กินดีมีไส้ได้ยินเพิ่นว่าก็เลยอยากลอง
อืม กินดีมีไส้นี่เขาเป็นจังไดกะกะครับผลิตภัณฑ์เพิ่นเป็นจังไดก่อแม่ถึงได้เอามาใส่นี่
ก็เบิ่งในคลิปเนาะเพิ่นก็ว่า มันเฮ็ดให้งัวแข็งแรงกินเฟืองเก่งกินน้ำเก่งอิหยังเพิ่นก็ว่าไปแล้วเนาะ
ครับ
เออก็เออก็อยากลอง
อืม
ใหม่ๆก็ไปถามซื้อในเดชเมืองเดชเฮานี่ล่ะ
ครับ
มันก็บ่มีเนาะเพิ่นก็มันแม่นบ่เขาก็เว้าเอาซื่อๆล่ะมั้งเพิ่นก็เลยจัดอาหารแบบผงๆอาหารเสริมคือกันแหละ
อืม ครับ
เอามาให้กินมันก็บ่ตอบโจทย์ <laughs> ก็เลย
อื ม
พยายามหาเบิ่งอีก
ครับ
เบิ่งก็ไปพ้อก็เลย จดเอาเบอร์เพิ่นไว้นี่ล่ะ ก็โทรไปเอานำเพิ่นแรกๆก็เอามาสามซองก่อน
อืม ครับ
เอามากินลองเบิ่งก็ ก็ซ้อมเบิ่งว่ามันก็เออมันก็เริ่มกินเฟืองดีขึ้น
อื
ก็กินน้ำดีขึ้น
ม ครับ
ก็เลยว่าเออ ก็เว้าให้หมู่ฟังข้างบ้านเพิ่นก็เลยอยากใช้นำก็เลยสั่งมาอีก
อ๋อ ครับ
กล่องหนึ่ง
อ๋อแม่แม่นี่ใส่ใส่จักเดือนเหรอครับเนี่ย ใส่โดนหรือยังผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ประมาณห้าเดือน ห้าเดือนแหละนะ
ประมาณห้าเดือน
ห้าห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ห้าเดือนนี่แหละก็บ่ทันเต็มปานใดดอก
อื
สี่เดือนกว่าเบิดเดือนนี้จั่งสิห้าเดือน
ม ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหัวรุ่นหลุนนะครับอยู่นี่นะครับอ่าตัวนี้ผสมอีหยังก่อนนี่งามๆนี่บักเถิกหน่อยเฮาเนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ สวยสวยครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าคือแข็งแรงแต่ครับเป็นเป็นจังไดก่อนจักจักมือละเพิ่นคือแข็งแรงแท้
เดือนกับสิบมื้อนี่แหละจ้ะ
เดือนกับอีกสิบมือ
แม่น
โอ้
เดือนกับ
โอ้คุณเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นใจดีเด้เพิ่นเลี้ยงดี
ใจดีนะครับคุ้นคุณนะครับตัวนี้ คุ้นคุณแล้วก็แข็งแรงนะครับอ๋อตัวนี้ตัวนี้เพิ่นได้กินน้ำกันบ่คือแข็งแรงนะครับ
เพราะว่า ตอนนี้แม่เพิ่นท้องอยู่ได้กินอยู่สองเดือนอยู่ก่อน
อืม
สองสามเดือนอยู่สามเดือนอยู่จ้ะ
งัวท้องก็กินได้บ่ครับตัวนี้
กินได้อยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นว่ามันกินได้ก็เลยทดสอบลองเบิ่งก็เออออกมามันก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
มันก็แข็งแรงก่อนหมู่ออกนำกันอยู่หมู่เพิ่นออกนำกันเพิ่น ยังบ่ทันอันนั้นอยู่ยังบ่ทันส่ำนี้อยู่ยังกินหญ้าทันเป็นนะเพิ่นกินเป็นละเด้
ครับ อ๋อ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสิว่าคุณซ้ำใดผมทายอยู่เพิ่นกะมาไกลๆนะครับ
เรื่อง
นี่ให้เบิ่งไกลๆคือแม่เพิ่นกินผลิตภัณฑ์กินดีมีไส้นะครับ เพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นว่านะครับแล้วก็อ่าที่ได้มากก็คือลูกแข็งแรงกล้ามเนื้อก็หลายนะครับ ตัวนี้หนาฮักแห้งนะครับคันใส่รถได้ผมสิเอาเมื่อนำนะครับ
อันนี้เพิ่นออกพร้อมกันขี่กระบือเพิ่นเน่ายังบ่ทันเซาอยู่จนได้ฉีดยาเพิ่นนี้ได้ห้ามื้อขี่กระบือหล่นไหม
<laughs> อืม
ส่วนมาก ส่วนมากงัวนี่มันสิเจ็ดมื้อกับสิบ สิบกว่ามื้อพุ่นใด
ครับ
อันเพิ่นนี่ห้ามื้อเอ๊ะก็สงสัยว่ากูย้านมึงเน่าในอยู่เด้อก็คิดน้ำใจน้อ
อ๋อครับ
แม่นผัดบ่เป็นหยังผัดดีซะละโอ้เข้าท่าอยู่ก็เลยว่าหรือว่าให้เพิ่นกินแม่งอันนี้บ่ก็คิดอยู่
อื ม ครับ
ว่าหรือมันกินมาแต่น้ำน้อยน้อยน้ำท้องบ่
อืม
ว่า ปกติมันเจ็ดมื้อพุ่นได้งัวมันจังหล่น
แม่นบ่ครับ
แม่นอันนี้อันนี้ยังอุ้มอุ้มกินนมสิบห้ามื้อจังหล่น
อืม อ๋อตัวนี้นะครับคุณแม่เพิ่นว่า
นั่นน่ะเพิ่นเพิ่นเกิดก่อนน่ะมันบ่ได้กินตอนนั้นตอนในท้อง
เพิ่น นี่ตัวนี้บ่ครับแม่
นี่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 
ตัวนี้นะครับ
ลูก
ได้อมกินนมบ่แม่
แม่นโจมกินนมอยู่สองอาทิตย์
อ๋อ
ขาเพิ่นพับนี่ขาใหญ่ๆเสือกพับอีกบัดนี้โอ้ยเฮ็ดจังไดน้อก็ว่า
ครับ
งัวงามคือขาปีน้อเพิ่นก็ว่าน้อ
ครับ
เอ้ยสร้างมันเถอะมันสิเซาปีอยู่ดอกว่าไปหมอเพิ่นมาฉีดให้เพิ่นก็ว่าฟังเบิ่งก่อนมันยังตัวน้อยอยู่เพิ่นนะ
อืม ครับ
เออว่าให้เพิ่นฉีดคอนเสียมทีเดียวเพิ่นว่าจังไดก็อยากเฮ็ดน้อ
ครับ
ไปมามันก็เซาเอง
อ๋อตัวนี้ก็เซาเองเนาะ
แม่นก็กำลังมากินนี่ล่ะ
แต่ว่าตอนน้อยๆเพิ่นบ่แข็งแรงคือคือโตเมื่อกี้เนาะ
แม่นบ่ทันได้ฮู้จักบ่ทันได้กินนั่นนะจ้ะ
อืม
บ่ทันได้ฮู้จักอัน
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
แม่น
ครับอ่าบัดนี้บัดนี้แม่กินเข้าไปแล้วเพื่อนบ้านคนมาเบิ่งนี่เพิ่นเพิ่นถามบ่
ก็ให้ เพิ่นกะก็เว้าให้ฟังเพิ่นว่างัวข่อยมันกินเฟืองดีดีเด้
ครับ
แต่กี้มันบ่กินมันหญ้าหลายมันเสือถิ่มข่อยเอาอันนั้นมาให้กินมันกินเฟืองดีก็เลยเว้าเนาะกับของกะเดี๋ยวว่าคนก็บ่ค่อยคุยค่อยตัวอีหยังหมู่ก็เลยว่าอยากลองนำน่ะงัวเพิ่นก็เห็นอยู่ก็ว่างัวนี่มันก็สภาพนี่เนาะแนวงัวบ่ได้กินหัวอาหาร
ครับ อืมเห็นเหลื่อมๆแบบนี้นี่บ่ได้กินหัวอาหารแม่นบ่ครับ
มันก็เหลื่อม แม่น บ่บ่จ้ะ
อืม
บ่ได้กินแล้วแต่กี้นั่นแม่แม่แม่เพิ่นนี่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 ท้องท้องขาปีนี่ได้กินอยู่ตอนท้องนี่เอามาให้กินเอามาให้กินอันว่างัวท้องเอามาให้กินน้ำนม
ครับ ครับ
ก็เนี่ยกินก็กินขี้ทีคือว่าน่ะเนาะน่าเสียดายสอบนึงก็กินอยู่เป็นเดือน
อืม ครับ
มันก็จังว่ามันก็ขาอ่อนติล่ะ
อืม
ก็เลยว่ามันหัวอาหารสอบนึงมันก็สี่ร้อยกว่าตัวนี้มันก็แค่ซองละร้อยกว่าบาทเนาะ
ตกร้อยกว่าบาทครับ
ประหยัด แม่นกันถ้าซื้อเป็นกล่องมันก็บ่มันก็ถูกลงมาเรื่อย
อืม
ก็เลยว่าตัวนี้มันประหยัดกว่า
ครับ
ก็เลยเอาตัวนี้เลือกเลือกเปลี่ยนจากหัวอาหารมาเป็นตัวนี้เนาะ
ครับบัดนี้วิธีใส่นี่เราใส่แบบใดน้อ
สำหรับแม่ใส่บ่
ครับ
แม่กะคันมีห้ำแม่กะเอาผสมกับห้ำเอาน้ำใส่
อืม
เทน้ำใส่นั่นแล้วก็หยดตัวนี้ลงใส่
ครับใส่หลายบ่คันผสมน้ำให้เพิ่นกินนี่แหม
ก็จักสิว่าส่ำใดก็มันสามสิบซีซีมันส่ำใดก็บ่ฮู้แต่ว่าก็กะเอานะจ้ะ
ก็กะเอา
แม่น
ตัวนี้ในในเอ่อในขวดนี่แม่แม่ผสมไว้หรือเปล่าครับ
ในขวดนี่ผสมไว้แล้วจ้ะ
ผสมต่อจักซองครับเนี่ย
หนึ่งซองต่อหนึ่งขวด
หนึ่งซอง ต่อ
ลิตรครึ่ง
อ๋อหนึ่งซองต่อหนึ่งขวดลิตรเคิงเนาะครับเนาะ
แม่น ตอนผสมเราก็ใส่น้ำส่ำนี้ล่ะ
ครับ
เราก็เขย่าจั่งซี้ล่ะเขย่าให้มันอันนี้เขย่ามันก็บ่แตกง่ายเดะทิ้งไว้คืนหนึ่งพู้นแหล้วจั่งให้กินจั่งซี้นะจ้ะ
หัวอาหารก็ใส่หัวอาหาร
ครับ
ไผมีห้ำก็ใส่ห้ำถ้าบ่มีก็ใส่น้ำซื่อๆก็ได้
อืม
แต่ว่างัวอยู่เรือนใส่น้ำซื่อๆเพิ่นก็บ่อยากกินปานใดนะเพิ่น
ครับ
เพิ่นเหม็นหรือจั่งใดก็บ่จักก็เลยใส่เอาห้ำกำใส่เทื่อละกำสองกำจั่งซี้ผสมใส่น้ำก็กำห้ำใส่ก็ใส่บ่แม่นอิหยังดอกคันใส่หลายมันก็มันสิยามกินแต่ห้ำ
บัดนี้ เราเราเป็นจั่งใดงัวเฮานี่อ่ามีเกิดโรคระบาดเกิดหยังนำเขาบ่
บ่จ้ะบ่บ่เกิด
บ่เกิดเนาะเป็นส่วนหนึ่งก็คือว่าคือคืออย่างที่คุณแม่เว้าแม่นบ่
แม่น
เพิ่นกินแล้วเพิ่นสุขภาพแข็งแรงเนาะมีแรงต่อต้านกับโรคภัยนะครับเฮ็ดให้เพิ่นอ่าบ่เกิดโรคระบาดนำหมู่นะครับของคอกแม่อ่าแม่หยังก็แม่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 สายทอง
แม่สายทอง
แม่สายทองนะครับ
แม่แอ๋วเพิ่นก็เอิ้น
อืมครับ
ชื่อชื่อที่เป็น
อ่าครับแม่บัดนี้การเลี้ยงงัวนี่สร้างรายได้ให้แม่จั่งใดก่อครับ
เว้าเรื่องเลี้ยงงัวเนาะคันเราเลี้ยงเลี้ยงขายมันก็คันเราบ่มีแบบว่าเราขัดสนจั่งซี้เราก็ขายมันก็พอได้ใช้
ครับ ครับ
แต่ว่าคันเราเลี้ยงเราบ่จำเป็นเราก็บ่อยากขายคือเราเลี้ยงเราก็รักมันนั่น
อืมครับ
ก็เลยบัดคันมันหลายโตมันก็สิได้ขายคือว่านั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ทันหลายก็เลยมันยังแรงพอสู้อยู่ก็เลยสู้ไปก่อน
ครับครับตอนตอนนี้มามาออกลูกกับแม่นี่จักโตครับเนี่ย
ได้สี่ตัวนี่ได้สี่ตัวนี่คือว่างัวเกิดอยู่กับเจ้าของ
ครับ
ที่ซื้อมานี่มีสาม
อืมได้ก็คือซื้อมามีสามเกิดกับกับเจ้าของสี่
แม่นเอิ้น
ก็เป็นเจ็ด
เอิ้นว่าบ่ได้ซื้อแหละซุมสี่ตัวนี่เอา
อื มได้ซื้อๆมาสี่โตนี่นะนี่นะ
เป็นผลพลอยได้อะตัวนี้
เป็น จักปีก่อนแม่จักปีก่อนเฮาได้มี
ห้าห้าป
ห้าปีได้สี่โต
ี อันที่จริงมันมันก็ได้หาพุ่นละแต่พอดีลูกสาวนี่ที่แรกเพิ่นซื้อตัวนี้มาเพิ่นก็บ่อยากเลี้ยงเพิ่นว่าเอ้ยอีแม่งัวงามเลี้ยงอย่ามันจ่อยเพิ่นก็เปลี่ยนเอาไป
ครับ
เปลี่ยนเอานั่นเพิ่นก็มันออกลูกยามคืนน่ะนะอี
อ
มันเหลื่อมๆนี่มันพอเคยเลี้ยง
ื ม ครับ
มันเลยเสียน่ะนะมันตาย
อ๋อก็คือบ่มีคนดูแลเนาะ
แม่นแม่นมันมันมันลอยออกกลางคืน
อืมลอยออกกัน
สั่นก็สิได้หาตัวอยู่ก็เลยว่าลูกมันอยากได้ก็เลยเอาให้เพิ่นก็เอางัวสาวมาเปลี่ยนเอางัวทอง
ครับ อันนั้นก็คืออ่าจริงๆเราได้หาหาปีหาลูกนะครับของแม่เพิ่นนะครับ
แม่นห้าปีห้าลูก
หาปีหาลูกแต่ว่าบ่ทันได้ขายเนาะแม่เนาะ
บ่
การเป้าหมายนี่จักโตจังสิได้ขายนี่
ก็บ่ทันรู้คือกันคือเมื่อยก็ขายออกไปนำจั่งซี้
อืม
อันนี้มันก็ถือว่าเจ้าของก็พอสู้ได้อยู่ก็เลยสู้ไปก่อน
ครับ
ก็สิลูกซุมนี้ใหญ่พู้นล่ะออกอีกรุ่นหนึ่งพู้นล่ะคือ
ออกออกอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าสังเกตได้งัวคุณแม่เพิ่นมีแต่งามๆนะครับมีแต่หัวหลุนนะครับแล้วก็หนังเหลื่อมนะครับการดูแลแม่เพิ่นก็ดีนะครับอันนี้ก็ค่ะแล้วก็เพิ่นมีเคล็ดลับเออเบิ่งยกเบิ่งกล้องเบิ่งหันกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจนี่กล้องเพิ่นเป็นแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือกินดีมีชัยนะครับอันแม่แม่สั่งได้ช่องทางจังไดก็แม่สั่งเข้ามาเนี่ย
สั่งทางออนไลน์
ออนไลน์ทางผ่านทาง Facebook จังซี่บ่ครับ
แม่น
โอ้แม่คือสั่งเป็น
ก็เฮ็ดไปซั้นล่ะก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกมันก็พ้อเขียนจดเบอร์โทรเอาไว้นำ
อ๋อแม่ก็สั่งจักมื้อได้ได้ของมาครับ
สั่งมื้อเดียวมื้อสองฮอดปั๊บ
อืม
เร็วทันใจ
ครับอายุเพิ่นมีเก็บเงินปลายทางบ่หรือว่าจั่งใด
เก็บเงินปลายทางจ้ะ
เก็บเก็บเงินปลายทาง
แม่น
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่
ใช่
อืมเอาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยเฮาให้กินแล้วเป็นจั่งใดแหน่ผลที่ผลที่ได้
ค่ะ ก็จั่งเห็นนี่ล่ะก็ว่ามันดีขึ้นมันคือจั่งเหลื่อมดูดีขึ้นเป็นตาเบิ่งกว่าเก่าบ่กินอยู่
ครับ อืม
สิให้มันอ้วนคือกินหัวอาหารอุปะมันก็บ่อ้วนแต่ว่าเราก็เลี้ยงอยากเอาส่ำนี้ล่ะคืออ้วนแรงย้านมันสมบ่ติด
อ๋อครับ
เอาแบบกลางกลาง
ครับเอาแบบกลางๆเนาะแบบกลางๆงัวอยู่นี่ก็ถือว่าบ่ได้จ่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บ่จ่อยก็บ่อ้วนตื้อตะคือเขาแรงเพราะว่าคันกินหัวอาหารมันก็สิย่างเพื่อนน่วมน่วม
ครับ อืม
มันมันผิดกันอยู่ดอกมันอ้วนแบบ
ครับตัวนี้
ผิดของเพิ่นล่ะมัน
ตัวนี้แม่มองว่าแม่มองว่ามันอ้วนแบบเป็นธรรมชาติเนาะ
คือหมูนั่นล่ะ แม่น
ธรรมชาติแต่สิ่งที่ได้ก็สีสันสดใสนะครับ
ก็ว่ามันแข็งแรงบ่ค่อยเป็นไข้เป็นหยังเมื่อก่อนตอนบ่ทันได้กินเป็นไข้น้ำมูกไหลขี้ตาผุ
อืม
มากินตัวนี้คือจั่งมันงามขึ้นก็เลยว่าโอ้มันก็ถูกแนวนี้บ่มันคือจั่งงามขึ้นก็เลยว่า
อื มครับกะสรรพคุณเพิ่นก็ตอบโจทย์ถือว่าตอบโจทย์บ่ครับแม่
สำหรับแม่แม่ก็ว่าตอบโจทย์อยู่แล้ว
ตอบโจทย์เนาะ
แม่นเพราะว่ากินมาหลายอย่างอยู่กินไปซื้อตามร้านเพิ่นจัดให้เอามากินมันก็ขี้ตาน้ำตามันก็บ่เหือดนั่นนะจ้ะ
อืม
ก็เคยฉีดอยู่ก็บ่เซา
ครับ
ก็พยายามหาว่าเอาอิหยังมาให้มันกินมันจั่งสิเซา
อืม
ก็เลยมาพ้อตัวนี้นี่ล่ะก็เลยมากินก็เบิ่งว่ามันก็บ่มีขี้ตาก็
ครับ ถือว่างัวก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นกว่าเก่า
ว่าไข่ แม่น
ครับขี้หูขี้ตาบ่มีนะครับ
มันมันบ่ผุมันขี้ตามันเยิ้มนะ
อืม
นี่แม่ลูกนี่ตัวนี้ไปที ขี้ตาเหมือนที่มันมันยังมีน้ำตาไหลอยู่นะเวลาแมงวันมาเจาะมัน
ครับ อืม
เมื่อก่อนมันทั้งน้ำตาทั้งขี้ตา
ครับเอาสุดท้ายแล้วครับอยากให้แม่ฝากหยังถึงพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวเลี้ยงงัวเฮาถึงเคล็ดลับการเลี้ยงงัวของแม่นี่ครับ
เคล็ดลับการเลี้ยงงัวของแม่ก็คือใส่กินดีมีชัย
อืม
ว่ามันกินเฟืองดีกินหญ้าดีกินน้ำดี
ครับ
เออ ก็เห็นงัวกินหญ้าดีกินเฟืองดีก็ก็ดีใจแหละเนาะคนเลี้ยงงัว
ครับเฮ็ดให้งัวสุขภาพแข็งแรงเนาะ
แม่น
โรคภัยเมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วโรคภัยอ่าสิมาหากะ
กัน
พ่อแม่พี่น้องเพิ่น
ลดน้อยลงสนใจอยากโทรมาเล่นนำอยากอ่าขอคำปรึกษาการเลี้ยงงัวนี่โทรมาหาแม่ได้บ่นี่
ได้อยู่จ้ะ
อ่าบอกเบอร์เพิ่นแหน่จำได้บ่
ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าแปดห้าเก้าหกศูนย์
ครับอ่าบ้านใดก่อนครับแม่
บ้านสองคอน
ครับ
ตำบลตบหู อำเภอเดชจังหวัดอุบล
ครับอ่าแม่หยังก่อน
แม่แอ๋ว
แม่แอ๋ว
แม่แอ๋วคนจังหูจักดี
โอ้แม่แอ๋วคนหูจักหลายนะครับคันถามเพิ่นว่าแม่แอ๋วโหลดนะครับโอ้นะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่สายทองหรือแม่แอ๋วนะครับให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมแล้วก็มาบอกถึงเคล็ดลับการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับเลี้ยงงัวจังไดเพิ่นจังได้ดีขนาดนี้สีสันสดใสแบบนี้นะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะอยู่บ่
ครับจากที่ได้คุยกับแม่สายทองนะครับหรือว่าแม่แอ๋วนะครับเพิ่นก็ให้เคล็ดลับในการเลี้ยงงัวของเพิ่นก็คือการดูแลเอาใจใส่นะครับแล้วก็มีอ่าผลิตภัณฑ์นะครับกินดีมีชัยเพิ่นเอามาใส่เสริมนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับก็สามารถอ่าสั่งซื้อหรือว่าโทรไปสอบถามตามอ่าเบอร์ที่อยู่ที่ผมขึ้นให้นะครับมื้อนี้นะครับผมบารุซี่เกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ